ขอเชิญร่วมงานบุญใหญ่ ทำบุญผูกพัทธสีมา ปิดทองลูกนิมิต ณ วัดวิสุทธิมรรคาราม จังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2568 ถึง 5 มกราคม 2569 รวม 9 วัน 9 คืน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว การทำบุญปิดทองลูกนิมิต ถือเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เชื่อกันว่าเป็นการหนุนดวงชีวิตให้มั่นคง ช่วยเสริมเรื่อง การงานก้าวหน้าได้รับการยอมรับ การเงินคล่องตัว ค้าขายดี มีโชคลาภ แก้เคราะห์ สะเดาะเคราะห์หนักให้เบาลง หนุนสุขภาพ เสริมกำลังใจให้ชีวิตราบรื่น เปิดทางบุญ บารมีส่งผลให้พบแต่สิ่งดีงาม นอกจากนี้ยังเป็นการร่วมสืบสานพระพุทธศาสนา เสริมสิริมงคลให้ตนเองและครอบครัวอย่างยิ่ง ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญได้ทุกวัน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านล่วงหน้าค่ะ